เอ้ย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 พวกนายเอ้ยไอ้พวกศัตรูเวรพวกนี้เด็แหม โอ้ยไอ้พวกนี้มันสอดสอยจังเลยแหมไอ้พวกนี้เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนมันอยู่ตรงไหนเนี่ย อ้าวเอ้ยโอ้โหปุ่มจนได้ เอ้ยเออเออเออฮัลโหลจอจอ สัญญาณดีเปล่าเอ้ยเอ้ยเอ้ย แหมเดี๋ยวจะไปเก็บตรงโน้นอ้าวศัตรูบึ้มไปแล้วหนึ่งคันสวยเยี่ยมมากเลยเพื่อน อ้าวสวัสดี <laughs> เฮ้ยซากเฮ้ยซาก ซากรถถังหนูเฮ้ยปักเมา อ้าวข้างล่างเป็นไงบ้างเพื่อนอ่ะสอยเจ้า ยาร์ดแพนเทอร์ นัดบอกเลยนัดเดียวกับลง <laughs> แม่ข้างล่างเป็นไงโอ้ยโดนสอยไปจนได้แหมไม่น่าพูดเลย ไม่น่าพูดประสบความเท่เลยเฮ้ยจังหวะนี้ เฮ้ยเฮ้ยเออ เจอดิเออเอาไงนั่นแหละเพื่อนสวยมาก สวยมากเพื่อน กำลัง reload อยู่ ขอถามจริงหน่อยอะอะไรนะ ปืนนาย reload ช้าจัง reload ช้าทำไมล่ะเฮ้ย reload ช้าเนี่ยแต่ว่ามันก็ยิงแรงได้นะเพื่อน เออ เออ เออเออแต่ว่าใช้ได้เลยนะ ข้างหลังเอ้ยข้างหลังข้างหลัง E50M อย่างนั้นเหรอมานี่เด้มาคุยกันดีๆอ้าวเรดาร์หาย เรดาร์หายไม่เป็นไรเดี๋ยวท่านจะไปค้นหามันเอง <laughs> อ้าว คนนี้โอเค G69 ก็ตามมาด้วยอ้าวโอเคโอเค ดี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 เป็นไงเป็นไงเป็นไงฮะเอาเฮ้ยโอ้โหทนทีเดียวบึ้มเลยงั้นหรือ อย่างนี้ไม่ได้แล้วอย่างนี้ไม่ได้แล้ว เอาแม่งเฮ้ยงานวอกแล้วงานวอกแล้วเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเฮ้ยเฮ้ยมันจุกเอายิงว่าวอีกไอ้นี่ดิมันไม่ให้ผมยิงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 ไอ้ที่เดี๋ยวเจอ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 เอาเฮ้ยเพื่อนทำไมเพื่อนเดียงแล้วอ่ะ โอ้โห เฮ้ยเพื่อนเดียงแล้วเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยนี่ดิดิรอ reload ปืนเสร็จก่อน รอ reload ปืนเสร็จก่อนนัดสุดท้ายนัดสุดท้าย ยัง reload ไม่เสร็จเลย
ไม่ไหวถือว่าก็ดีอยู่ดีกว่าเกมที่แล้วนะเพราะว่าเราทำลายศัตรูไปได้นะครับเหลือ3คันนะ
อะไรของนายอะไรของพวกนายเนี่ยเพื่อน <laughs> เอาล่ะครับคุณผู้ชมก็ขอกราบสวัสดีสวีดัสคุณผู้ชมกันทุกท่านทุกคนด้วยนะผมนะก็อยู่กับผมเช่นเคยเที่ยนะผมนะกับเกมอะไรนี่เหรอเกม World of Tank ยังไงล่ะฮ่าฮ่า ก็รอบแรกเนี่ยถือว่าเป็นไงบ้างครับคุณผู้ชม ก็อันนั้นก็เรียกว่าผมพากย์เสียงนะผมนะพากย์เสียง
คือไอ้ที่ผมพากย์เสียงนี่คือไม่ใช่หรอกก็ เห็นว่า World of Tanks เนี่ยมันไม่ค่อยมีอะไรอ่ะ ถึงแม้ว่าจะมีของใหม่ๆมาแต่เป็นของให้เติมอ่ะคุณผู้ชมแต่ผมใส่ฟรีนะผมใส่ฟรีนะ แล้วผมก็มาเล่นกับพี่เขาเช่นเคยพี่หลังซีเฮดนั่นเองแต่ก็ไม่ได้ยินเสียงพี่เขาหรอกก็ได้ยินเสียงพี่เขาใน stream นี่แหละนะ แล้วก็อีกอย่างคือก็จะมีทั้งทีมศัตรูที่มีพวกนี้อยู่นะผมนะ ก็ตามนี้เลยก็เหลือแค่4คันของผมนี่ก็มีเยอะใช้ได้เลยนะ ก็ รอบเมื่อกี้ก็ถือว่าผมพากย์เสียงไปแบบหนุกๆนะผมนะเอาหนุกๆเอาแบบบันเทิงไม่ต้องแบบซีเรียสดราม่าอะไรกันมากเนาะ ถือว่ารถถังที่ผมพากย์ขึ้นมาเนี่ยคือเป็นเสียงที่ผมสมมติขึ้นมานะ นี่คือเป็นเสียงที่ผมนั้นแต่งขึ้นมาว่ารถถังแต่ละคันเนี่ยมันควรจะเป็นเสียงอะไรยังไงเนาะ ส่วนรถถังของผมเองก็เสียงผมนี่แหละเนาะ รถถังของผมเองก็เป็นเสียงของผมเองนี่แหละแต่รถถังคันอื่นที่ผมจะพากย์เนี่ยคือเป็นรถถังที่ผมสมมติเสียงขึ้นมาว่ามันควรจะเป็นเสียงอะไรยังไง อย่างเช่นรถถังบักหนูเนี่ยก็จะเป็นเสียงแบบใหญ่ๆหนักๆอะไรเงี้ยเป็นเหมือนให้รู้ว่าเป็นท่านผู้นำอะไรเงี้ย เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูในรอบนี้นะผมนะที่เรียกกับพี่หลังซีเฮดเขาเนาะ ก็ลืมเลยนะที่ลืมแนะนำตัวต้นคลิปอะนะ ก็มันเป็นไปไม่ได้อะอยากลองเปิดคลิปแบบใหม่มั่งอะแล้วจะมาทำไมอะฮะ ขอตั้งค่าแป๊บหนึ่งนะจ๊ะเปิดตรงนี้แป๊บปุ่มลัดจะได้ง่ายมากขึ้นเนาะกับการเล่น เล่นง่ายหรือเปล่าก็ไม่รู้ ฮะบอกว่าลุยกันเลยคนขับของเรานะ สวัสดีเพื่อน
เออหวัดดี
นั่นแหละครับผมก็จะพากย์เสียงประมาณนั่นแหละ คือเสียงที่ผมพากย์กับรถถังคันอื่นนี่คือไม่ใช่คนอื่นมาพากย์แต่อย่างใดเพราะว่าผมพากย์คนเดียวนะผมนะ <laughs> ผมพากย์คนเดียว ก็เป็นการสมมติเสียงขึ้นมานะผมนะใช่ไหมเพื่อน
โอ้ย
ใช่ไหม
เออ ตามนั่นแหละตามนั่นแหละ
ก็ประมาณนั่นแหละผมไม่มีคนอื่นมาคุยด้วยนะผมนะก็ตามนั้นนะผมนะ ก็ไม่ได้มาเล่นกับคนอื่นแต่อย่างใดแต่มาเล่นกับพี่หลังที่เขาเช่นเคยเนาะ
เอ้ย จะทราบงานแล้วเห็นข้างหน้าไหม
เห็นแล้วแม่
นั่นแหละโอ้โหมาทั้งสองคันซะด้วย
อ่าฮะโอเคบักหนูก็มาด้วยเฮ้ยบักหนูแล้วก็คันนี้ฮะ นี่ก็ผมพากย์เสียงในทีมเท่านั้นนะผมนะพากย์เสียงในทีมเท่านั้น แล้วก็อย่างคือ บอกตรงๆนะว่า หนูจะต่อยเข้าไหม
เอ้ยฉันว่านายเนี่ยอย่าไม่ควรจะสอนมันดีกว่านะไทเกอร์ทู
ทำไมเหรอ
ก็ ไอ้นี่
โอเคโอเคว่า
ตูดตูดตูด
โดนตูดอยู่
เอ้ยตอนโดนยิงเอาไอ้ดีไอ้ดิเอ้ยตะกาวนิดหน่อยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ได้แหม นี่โอ้โหเพื่อนทำไมเลือดมันเยอะจังอะ โอ้โห เอ้ยใจเย็นใจเย็นขอยิงมั่งดิเลือดน้ำมันเยอะนะ
เอาก่อนที่จะหวงตัวเองหวงผมดีกว่าหวงฉันดีกว่าไหม
แต่ว่าคงนายคงไม่น่ารอดนะ นายคงไม่น่ารอดอะ จะว่างั้นแหละ
โอ้ยทิ้งเพื่อนกันอย่างนี้เลยเหรอ
อ้าวเลี่ยงไปแล้วเรียบร้อยเลย โอ้ยนี่ก็ยิงอย่างเดียวกำลังโหลดอยู่โอ้เนาะน้องคนอื่นเป็นไงบ้างนะถอยหลังรัวๆเลยนะเอ้า เอ้ยถอยหลังละยาวตอนหลังยาวโอ้โอ้โอ้มันพาลูกพี่มา มันพาลูกพี่มาครับก็จะไปเจิมดูมันดิ ดูมามันพาลูกพี่มัน แล้วลาท่วงพากเสียงอย่างเมามัน
เออไปเอาเดี๋ยวโดนไปเลยมาดีกว่าไปได้เลย
เอ้ยเดี๋ยวก่อนเราไปเลยไปดีกว่านะ เอ้ยในคันนี้มันน่าตายด้วยนะ
เราออกมาจากคนละทางกันเลยเพื่อน
เอ้ยเจ้าจอนี่เนี่ย
โอ้ยจะต่อยิงตรงนี้ทำไมล่ะเอ้ยเดี๋ยวนั้นก็โดนสอยหรอก
เอ้ยไม่โดนหรอกเว้ยเราถังเราจุก
เราทำมาเจอ นี่ไอ้หนูนี่ใช่ไหมไอ้หนูนี่เดี๋ยวโดนสอยเอาคนนี่โดน หันหัวไม่ได้สิหันหัวไม่ได้เลยซูลู่นะวันหันซา โดนนี่ดี ตอนนี้กำลังเก็บตรงนี้ยังประมาณคนอื่นเป็นไงบ้างเหรอ
เฮ้ยตรงนี้เลยดีมากเพื่อนเรียงมาแล้วหนึ่งคันเพื่อนจังหวะนี้
อ้าวคันนี้เนี่ยเหลือคันสุดท้ายแล้วเพื่อน คันนี้เหลือคันสุดท้ายแล้วเพื่อนคันนี้เหลือคันสุดท้ายแล้วดี โดนอ้าวยิงไม่ได้เด้ยิงไม่ได้เด้เอาติดหินเอ้ยไอ้ดิอย่า อ้าวยิงว่าวอีกยิงให้สวยยิงว่าวอีกสวยสวยสวยดีเป็นไง แล้วกำลังแต่
มาช่วยแล้วเพื่อน
นี่ เรียบร้อย แม่ทีมเรานี่มันดีจริงๆเนาะ
ก็ตามนั้นนะครับคุณผู้ชม ก็ถือว่าเป็นการพากย์เสียงอย่างเมามันนะผมนะ <laughs> ก็อยากจะลองอะไรใหม่ๆมั่งอ่ะเนอ ถูกต้องนะอยากลองอะไรใหม่ๆมั่งอ่ะก็ประมาณนั้นนะ ก็ถือว่า มันไหมถ้ามันตรงกับคนเล่นเนี่ยก็ถือว่า <laughs> ถ้ามันตรงกับคนเล่นเนี่ยคือผมไม่รู้จะทำตัวยังไงแล้วเนี่ย แต่ถ้าไม่ตรงกับตัวคนเล่นก็คืออาจจะไม่ตรงตามความเป็นจริงของคนเล่นนะผมนะก็ต้องขออภัยนะตรงนี้ด้วยก็ผมบอกแล้วว่าเป็นเสียงที่ผมสมมติขึ้นมาการพากย์คือการพากย์สดนะผมนะพากย์สดเลยไม่มีการตัดต่ออะไรทั้งนั้นแล้วไงคือทำสดๆมันแบบ ทำแบบไม่ใหม่นะผมนะมันเพิ่งสดออกจากเตานะผมนะคล้ายๆกับไก่ KFC ที่เพิ่งออกจากเตาเคยกินกันไหมนั่นแหละฮะ คือแบบมันต้องสดๆเท่านั้นนะ เนี่ยผมก็แบบสดๆนะพากย์สดเลย แล้วก็ตามนั้นแหละ ก็ประมาณนี้อ่ะ เดี๋ยวรอบต่อไปเนี่ยแต่ผมจะตัดไปตอนที่ไปอยู่รอบต่อไปเลยนะโอเคเพราะว่าเรานั้นเนี่ยขี้เกียจการรอคอยเมื่อถึงคุณผู้ชมนี่แหละขี้เกียจการรอคอยใช่ไหมผมรู้ผมรู้นะว่าคุณผู้ชม ที่ดูอยู่เนี่ยขี้เกียจการรอคอยใช่ไหมแล้วมันก็จะจัดให้ตามนั้นเลยนะผมนะแต่ผมนั้นก็ต้องรอคอยคนเดียวโอเคปะโอเคเนาะก็ตามนั้น คือกฎของการพากย์ของผมนี่คือผมจะไม่พากย์ฝั่งศัตรูนั่นคือฝั่งแดงนะในฝั่งศัตรูเนี่ยฝั่งเนี้ย กฎผมก็มาบอกกันเล็กๆน้อยๆว่า ฝั่งศัตรูผมจะไม่พากย์เสียงมันนะผมจะไม่พากย์เสียงแต่ผมจะพากย์เสียงศัตรูต่อเมื่อที่เพื่อนเนี่ยมันเหลือแค่คันเดียวนะคันเดียวในทีมนี่แหละคันเดียวในทีมผมเอง นี่คือมันเหลือแค่คันเดียวแล้วก็ผมก็จะพากย์เสียงศัตรูแบบกินเกรียนนะผมนะก็ ยังอยากรู้ใช่ไหมว่าเป็นยังไงก็รอดูกันได้เลย ไอ้นี่มันเล่นหนูสองคันมันตะโกนกันไปเปล่า อ่ะเกมต่อไปไม่ต้องเกมต่อไปมาแล้วไม่ต้องตัดต่อละจังหวะนี้ ส่วนกฎของผมอีกสอง ประมาณกี่ข้อก็ไม่รู้แต่ผมเนี่ยตัดคนตั้งกันมาเองแหละ กฎข้อที่หนึ่งก็คือผมจะไม่พากย์เสียงศัตรูจนกว่าจะเหลือเพื่อนคันเดียวในทีมนะ ผมจะพากย์เสียงศัตรูด้วยแต่ตอนที่ผมจะพากย์เนี่ยคือจะพากย์ตอนที่เพื่อนในทีมผมอะเหลือแค่คันเดียวนะ นั่นแหละก็ตามนั้น แล้วถ้าเล่นปกติอย่างเงี้ยเนี่ยผมจะไม่พากย์เสียงศัตรูเด็ดขาดนะ แล้วกฎข้อที่สองคือรถถังของผมเนี่ยก็จะเป็นเสียงของผมเองนี่แหละที่ผมคุยกับคนดูนะก็คือเสียงของผมเองนี่แหละ แต่ถ้าเป็นแบบรถถังคันอื่นที่ไม่ใช่ของเพื่อนที่ไม่ใช่ของผมเนี่ยก็ อย่างที่เห็นข้างหลังเนี่ยแหละ เฮ้ยเร็วๆหน่อย
เออเออเออหูแล้วหูแล้ว
ก็ตามนั้นแหละฮะ อ้าวไปทางไหนอ่ะ
เออเออตามมาตามมาก็แล้วกันอย่าไปคนเดียวอยากตายหรือไงเรา
โทษทีแหม แม่เดินกันเป็นขบวนระเบียบกันเหลือเกินโอเคแว่นตัวร้อยไปมึงไปเลย
เออเออดีดี
โอเคบักอีร้อยอีล้อสองคันเลยเหรอ
เออเออเออ
ฝาแฝดกันนี่หว่าเฮ้ยแหม่อย่างงี้ต้องทำเสียงแฝดจังมั้งเนี่ย
ก็เออประมาณนั่นแหละ
ก็ ควายทำเสียงแตกๆไหมมันมากันสองคันเป็นแฝดกันปะเนี่ยสองคันแบบเหมือนกันเด๊ะเลยอีล้อสองคันอะผู้ชม ต้องมีกฎข้อสามนะคือถ้าเราทำเหมือนกันก็เป็นเสียงแฝดนะผมนะนั่นก็เสียงเหมือนกันนั่นแหละใช้เสียงเดียวกันโอเค แต่คันนี้ก็ มึงชื่ออะไรเนี่ย เอาเอ้ยไม่คุยด้วย เอาเอ้ย
เออเออข้างหน้ามันมีเยอะเอ้ยข้างหน้ามีเยอะหน้าซอยหน้าได้คิวเหลือเกินนะเนี่ย
อ้าวเว้ยมาซอยอีกครั้งนึงเนี่ยจะมาซอยเนี่ยเนี่ย เสียงนี่แค่มันก็จะแหบๆหน่อยนะคันยิงเราแค่ไว้ไกลนะ เดี๋ยวเพื่อนใจเย็นให้ผมสอนบ้างดิ
เออเออเออได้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 อ่ะอ่ะซอยซอยดิ อยากซอยก็ซอยไป
แต่ขอไม่ถอยครับอาจจะปักหนูเนี่ยว่านตัวข้างหลังตอนหนึ่ง
เอาเอาข้างหลัง
แล้วว่านนี่มึงไม่รู้ตัวแล้วเหรอ
เออเออเอออะไรนะอะไรนะขอเอาข้างหน้าก่อนเลย
โอ้โหนี่มึงไม่สนใจข้างหลังจริงดิข้างหลังมันมาแล้วนะ <laughs> โอ้ว่านนี่นะมาสนใจข้างหลังจริงดิเฮ้ยใจเย็น
เออเอาข้างหน้าแต่ก่อน
อันนี้บัก ไทเกอร์ทู เอ้ยสอนยังไงเนี่ย อ้าวเดี๋ยวเราลัดถอดแล้วผม เพื่อนมันจะบังทำไมเนี่ยเฮ้ยมันอยากสอยจะอยากสอย ก็ตามนั้นนะก็เพื่อนมันอยากจะสอยอย่างนั้นเนี่ย
เออเนี่ยเรามาลุมกันอย่างงี้นะมันง่ายมากกว่าไหม
ข้างหลังนะเพื่อน
เออหูแล้วหูแล้วเราไปสอนข้างหลังต่อ
เออดีว่ะเพื่อนเอาบักหนูนี่ก่อนเลยไอ้บักเมาเนี่ยจัดการเลยอีร้อย
ได้เลยเอาไปจัดการด้วย เออเออได้โอเค
นั่นแหละฮะเสียงมันก็จะเหมือนกันนั่นแหละมันเป็นแฝดอะมันมาเป็นแฝดเลยคุณผู้ชมนะอ้าวเดี้ยงไปแล้วสโตรเดี้ยงเดี้ยงอ้าวอ้าว อ้าวอ้าวไปเปล่ากับภาษานะอ้าวอ้าวโดนโดนอย่างนี้ต้องโดนอย่างนี้ต้องโดนแล้วเพื่อน เพื่อนสายมันเลยเพื่อนจากหวะนี้
เออเอาไงจนมุมมาแล้ว
แต่ละจนมุมจนมุมมาไงฮะ
จนมุมเรียบร้อย
ชนะเพื่อน
ชนะแล้ว นี่ยกปืนขึ้นด้วยชนะแล้ว
ก็ตามนั้นนะคุณผู้ชม เป็นเสียงที่ผมสมมติขึ้นมาเองนะ กฎอย่างแรกของผมนั่นคือประมาณว่าผมจะไม่พากย์เสียงศัตรูนะผมนะ จนกว่าเพื่อนในทีมผมอาจจะจนมุมจริงๆคือเหลือคันสุดท้ายนั่นแหละถึงมาจะพากย์เสียงศัตรูเนาะ แต่สำหรับทีมผมเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาอยู่แล้วผมก็พยายามจะพากย์ให้ครบทุกคันนะผมนะ แต่รถถังT69 ก็คือรถถังของพี่หลังเขาเนี่ยผมจะไม่พากย์เนาะ นั่นคือเป็นคันVIP เพราะว่าผมก็ใช้เสียงของพี่หลังในการ stream เนี่ยแหละในการพี่เขาพูดไปนะ <laughs> ก็บอกจะไม่พากย์รถถังพี่เขาเด็ดขาดนะแต่ถ้าเป็นรถถังคันอื่นผมจะพากย์แน่นอนเนาะ ก็เสียงก็ตามนั้นแหละ เสียงก็ใหญ่ๆหน่อยก็จะประมาณนั้นนะผมนะ ก็กฎอย่างแรกคือผมก็จะไม่ค่อยพากย์เสียงศัตรูการที่ผมจะพากย์เสียงศัตรูจริงๆเนี่ยคือเพื่อนเนี่ยต้องเหลือคันสุดท้ายในทีมเนาะ ส่วนอย่างที่สองคือเพื่อนแต่ละคันเนี่ยเสียงห้ามเหมือนกันนะเสียงที่ผมพากย์เนี่ยห้ามเหมือนกันเลย นั่นคือเสียงน่าจะแตกต่างกันมากส่วนอย่างที่สามคือถ้าเป็นรถถังแฝดหรือรถถังเหมือนกันสองคันแบบเหมือนกันเป๊ะๆซื่อเหมือนกันอะไรเหมือนกันเนี่ย ผมก็จะใช้เสียงเดียวกันก็คือเรื่องง่ายคือเป็นแฝดอ่ะเรื่องง่ายคือมันมาเป็นแฝดนะผมนะก็ใช้เสียงเดียวกันไปเลยไม่ต้องอะไรยุ่งยากเนาะก็ตามนั้น ก็เดี๋ยวจะไปเจอแบบรอบเต็มๆแบบเต็มๆคือรอบสุดท้ายที่ผมจะอัดคลิปในคลิปนี้นะผมนะก็เดี๋ยวจะไปเจอรอบเต็มๆกันเลยนะจัดไปเนาะโอเคขอตัดแป๊บ <coughs> เอาละศึกครั้งที่สองเต็มโตเริ่มขึ้นได้นะผมนะอ๋อแล้วก็มีกฎอีกอย่างหนึ่งของผมนั่นคือ ถ้ามันเป็นรถถังของผมเองเนี่ยที่ผมเคยบอกไปแล้ว ถ้ารถถังของผมเองผมก็จะใช้เสียงของตัวเองเนาะก็ตามนั้นนะ รถถังที่เพื่อนเอามาโอ้ว้าว ไม่เหมือนกันสักคัน โอเคเราจะเริ่มติดต่อกับเพื่อนเลยก็แล้วกันนะ ก็จะติดต่อกับเพื่อนยังไงดีอะ เคยก็น่าก่อนเลยฮัลโหล
เออฮัลโหลฮัลโหล
ก็ประมาณนั้นแหละฮะ
เอ้ยขนาดแต่ก็ถูกดิยิงไปแล้วนัดดึงโดน
เอ้ยแว่นติด
อ่ะ ไปจริงๆอ่ะ
แว่นเงียบจังไง
ไม่ได้เงียบไม่ได้เงียบ ตี ยิงอยู่ไง
โอเคแว่นตอนนี้ดีแว่นติดมึงเนี่ย
อ้าวโทษทีโทษที พยายามทำมุมอ่ะทำมุมมันยิงได้เดี๋ยวแหละ ข้างหน้านี่มันมีเยอะว่ะ
แว่นคันนี้เป็นยังไงมั้ง
มันก็มีเยอะนั่นแหละ
เอ้ยจะติดอยู่เลย นี่ผมมันตอนไกลๆเนี่ย
ไปต่อยตรงอื่นก็ได้นะตรงอื่นมีต่อยเยอะเดี๋ยวต้องเรียกเราจัดการเอง
โอเคแว่นถือว่าทำตามหน้าที่นะบอกนะ มีหน้าที่เป็นของตัวเองนะแต่ละคันแหมเพื่อนนี่แบบ แบบว่ากล้าหาญจริงๆเลย
โดนยิงหนึ่งเม็ดแล้วแหละ
โอเคไม่เป็นไรเพื่อนก็ถือว่าทำสงครามแบบหนุกๆเนาะโอเคเนาะ
ก็ ประมาณนั้นแหละ
แล้วคันเนี้ย เอ้ยกำลังสอยอยู่นะเอ้ยนี่เดี๋ยวได้นะ นี่ โดนเปล่าไม่รู้ มันเยอะเว้ย
เออใจมันเยอะ
ไหนขอลองต่อยตะมุมาบ้างเนี่ยว่าจะสิจะมีมุมให้สอยเปล่า
อยากลองสอนเหรอ
คันนี้ไง ไม่โดนอีก
เออเนี่ยมันต้องยิงอย่างเงี้ยนายรีบยิงเกินไปแล้วเพื่อน
ไม่เป็นไรนะ ข้างหน้า นี่โดน
โอ้ สวยดีดิยิงได้สวยมาเดี๋ยวฉันน่าจะนำหน้าไปเองแล้วก็ไปสอยมันดูข้างหน้าจะเริ่มตะลุมบอลกันแล้วนะตามมาตามมา
ตามไปเลยเหรอเพื่อนอ้าว
เร็ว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 ตามมาเร็ว
นั่นแหละได้กำลังตามไปโลเนี่ยเราถามมันอืดอ่ะ
เอาเพื่อนเลี่ยงมาแล้วน่ะ
เอ้ยไว้มันเดียวนะเดี๋ยวตัวไปจัดการมันเองประตูเร็วอยู่
เนี่ยแต่ว่านานเร็ว
ได้ <laughs> โอ้โหพากันอย่างมันผมนี่แบบ มันปากเหลือเกิน <laughs> มันปากเหลือเกิน <laughs> พากแต่ละคัน
เอาข้างหน้าเอ้ย
อ๋อ โดนอ้ามกันที่
เออสวยดิทนไม่ได้เด้
เป็นไงแน่แน่
เออเรียบร้อย
เดี๋ยวเอ้ยคันนี้ เป็นไง อ้าวมึงเบี่ยงตอนไหนเนี่ย โอ้โห โอเค โอเค คันนี้จะเดี่ยงเปล่าคันนี้อย่าไปคาด โดนไม่ตายแล้วด้วยเอ้ยเพื่อนเอาไงดี แต่ว่าเราก็ไม่ไหวแล้วว่ะ เพื่อนมันจะทำเสียงแหบทำไมมึงกินน้ำก่อนไหม
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ฮะยากจริงๆเลยเพื่อน แหมเขารักการงานหน้าที่ตลอดนะยิงไม่เข้าอีกแล้วผมเนี่ย
เฮ้ยเริ่มมาเลย
เอาคันนี้เอาไงฮะคันนี้เอาไงตโลฮะตโลยิงตูดนะตูดงามๆนะตูดงามๆไม่ คันนี้เอาไงจัดการมาเลย
เออได้นะขอ reload แป๊บหนึ่งเออ
คันนี้เขาจะตายไงเพื่อน
เออรู้แล้วรู้แล้วขอยิงนัดหนึ่งเออเฮ้ยซ้ำซ้ำซ้ำเพื่อนซ้ำซ้ำ
สามเดียวเพื่อนนายปังทำไมเนี่ย
เออโทษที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 ขอ reload แป๊บเพื่อนนั่นรับช็อตเลยรับช็อตเลยมาช็อต เออนั่นแหละสวยมากเยี่ยมเลยทีมเรา
เป็นไงบ้างเพื่อน
ดี
แหมหนกเหลือเกินนะเพื่อนแหม ก็สำหรับในคลิปนี้เนี่ยก็ผมขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับผม ก็ถือว่ามันปากใช้ได้แล้วผมเนี่ย <laughs> ถือว่าผมแบบก็ข้ามมันปากเลยนะคุณผู้ชมก็ถือว่าผมขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะผมนะผมขอจะไปเล่นกับพี่หลังเขาต่อแล้วนะ บ๊ายบายนะจ๊ะเจ๊ะโอเคบาย